สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพ้อกันคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับมาพ้อกับผมคือเก่านะครับยามแลง4โมงแลงนะครับพี่น้องมื้อนี้ จัดตำคือเก่านะครับผมพาพี่น้องมากินส้มตำสะใบายนางนะครับตำสะใบายนางแซ่บๆเผ็ดๆนะครับมื้อนี้ขอบอกเลยว่าเผ็ดครับมาพ้อพริกอยู่บ้านพักนะครับเขามาอยู่ห้องสี่เหลี่ยมคือเก่าแล้วพี่น้องมื้อนี้นะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นฝากในกันแล้วกันครับผลิตภัณฑ์ ขนมจีนสีสยามนะครับผมขายเองฝากในเด้อพี่น้องเด้อขนาด200กรัมนะครับผมได้หลายที่สุดแล้วนะครับในราคา35บาท3ห่อร้อยค่าส่งเริ่มต้นที่40บาทครับแล้วก็ปลาร้าเทพธิดาแซ่บนัวครับพี่น้อง2ตัวนี้ใส่นี่ละใส่อยู่นี่ละนะครับรับรองว่า ตำบ่เป็นกระแซบครับบอกเลยมาครับมา บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง เผ็ดคัก นี่แหละมันจัง คักแน่ ได้ยินเสียงแอร์ก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อมันฮ้อนแห้งนะครับว่าสิปิดก่อนที่แรก ยันมันอยากไล่แต่ว่าบ่ไหวครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ไหมพี่น้อง ขอบคุณสตอ นะครับ พี่เพิ่นส่งมาให้ จากภูเก็ต นะครับพี่น้องขอบพระคุณหลายๆ เม็ดใหญ่ แซ่บครับพี่เพิ่นปลูกเองนะครับอยู่สวนขอบพระคุณหลายๆนะครับผมเนาะ แซ่บผมมัก <laughs> สตอนี่ของมักเลยพี่น้อง ผมสั่งมาเอง400กว่าบาทนี่แหละครับสั่งมาจากนครศรีธรรมราชก็บ่งามปานใดเม็ดมัน อยากได้น้ำขนมเส้นอยากได้ขนมเส้นมาก หวานลงเด้เนาะ สุดยอด สมัยนั่งต้องใส่ซ้อนครับ หอม สะตอ <laughs> เหม็นคือหอมของผมอะนะ โอ้โห อ่อนซ้อน เผ็ดใส่กำมึงบักใหญ่พุ่นเนาะครับเนาะประมาณ20หน่วย ผมว่าสิ ผมซื้อสากมาแล้วครับสากสีฟ้า ว่าสิตัดต่อเอา ธรรมชาติ ใส่ข้างหลังมันสิคือบ่พี่น้อง เพราะมันอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมหลายเนาะ แซ่บครับ ยำปุดปุดดีดี ตำสะใบายนางหรือว่าก้อย แซ่บคือกันครับ ก้อยนี่ผมได้มานำพี่เจนนี่โจครับผม ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดก่อนหมู่เลย แต่ว่าพี่เพิ่นเห็นไผเฮ็ดผมก็บ่รู้นะครับเด้ออันนี้หรือพี่เพิ่นคิดเองผมก็บ่รู้นะครับแต่ว่าผมน่ะเห็นพี่เพิ่นเฮ็ดเป็นคนแรกตั้งอันที่ผมเบิ่งมาหั้นนะเอาอยู่อีหลีครับ ทั้งสามฝา ฝาแดงก็แซ่บนัวแตะต้องได้เลยราคาพอดีว่าล้างแอร์ใหม่ครับพี่น้องเลยเสียงดังจักหน่อยเลยเย็นใส่สะตอลงหน่อยโพดมันปุดๆดีขนาดเนาะพี่น้องเนาะฝักงามๆขนาดมาจากใต้ยังบ่เหี่ยว จักมีหนอนบ่มีบ่มีดอก มีก็ยำลงไปนำกันโลด เผ็ด ผักก็บ่ค่อยมีปานใดครับพี่น้องเอ้ย เขาบ่ลงตลาดอยู่ ได้อาศัยแต่ผักอัน ห้าง หาเม็ดตรงๆใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง อ่อนซ้อน มื้อนี้ผมสิแกะมันแล้วครับ วันนี้จะแกะให้เสร็จ แกะใส่ตู้เย็นไว้ มีหนอนอยู่เนี่ย ยำไปจักตัวแล้วบุ <laughs> สามมัน ลงท้องคือเก่าละ ห่วย มื้อเช้านี้นึ่งข้าวไว้อย่างดีครับ ว่าสิได้กิน กับพวงนมย่างพวงหยังไปจั่งซี้ บ่ได้กินจ้อย งานโรงเรียนบ่แล้วครับ ช่วงนี้อ้วนขึ้นหลาย รู้โตอยู่ครับพี่น้อง กำลังพยายามลด ตัวแท้นี่แฮงอ้วนกว่านี้เด้พี่น้องนี่ ขนาดในคลิปยังทรงจ่อยๆ อยู่เด้หน้า ออกข้างครับ มันบ่มีหม่องออก มันเลยออกข้าง เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับผม เหลืออยู่หน่อยๆ กินบ่เบิดนะครับ มันเหลือแต่แบบหนาๆ มันนะครับพี่น้อง มันหยำยากจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยหลายๆ นะครับ บางอย่างผมก็กินเบิดอยู่นะครับ บางอย่างก็กินบ่เบิดก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะ นะครับเนาะ เอาสินะครับเนาะ อิหยังดูแท้วะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้หากผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้นะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในก็แล้วกันครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ